ทุกครั้งเวลาที่กลุ้มใจ เวลาที่ทุกข์ใจ หรือมีเรื่องขุ่นมัวใจ เราจะต้องเอาไว้เสมอว่า เราจะไม่คิดถึงเรื่องนี้วนเวียนไปมา อยู่เป็นหลายๆชั่วโมง หรืออยู่เป็นวัน เราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะต้องมีเหตุผลกับตัวเองว่า ฝืนดันทุรังคิดไป มันก็ไม่ได้มีทางออกอะไรขึ้นมา เราจะต้องไปเพิ่มพลังงานให้กับจิตใจก่อน เรามาปฏิบัติแล้วเราจะต้องรู้ว่าถ้าจิตไม่มีพลังงาน มันก็ไม่สว่างไสวมันก็ปกคลุมด้วยความขุ่นมัวเศร้าหมอง มีแต่ความคิดในด้านอกุศล และความรู้สึกท้อแท้ วนเวียนทำงานรับส่งกันไปมาแบบนี้ทำให้เราเหมือนอยู่ในเขาวงกตไม่สามารถที่จะออกมาได้เหมือนอยู่ในที่คุมขัง ถูกกักขังเอาไว้ด้วยความทุกข์และความคิดวน และสิ่งที่เป็นทางตัน ดังนั้นเราจะต้องปลุกสติของตัวเองให้ตื่นมาให้ได้ เราจะต้องไปทำอย่างอื่น เราจะต้องไปทำงานบ้านหรือไปทำงานอะไรก็ได้ให้เหงื่อมันออก เราจะต้องเลิกสนใจสิ่งที่กลุ้มใจอยู่ แม้สิ่งที่กลุ้มใจมันจะดึงดูดเราไปให้สนใจมัน เพราะว่ามันอยาก ที่จะหาทางออกให้ได้เร็วๆ เพราะมันกลุ้มใจ มันถูกสถานการณ์รุมเร้า นี่แหละจิตมันจะถูกดูดเข้าไป มันเหมือนกับมีพลังแรงดึงดูดของหลุมดำแบบนี้ เราจะต้องมีกำลังสติให้มากๆ ต้องฝืนมัน จะต้องทำให้ได้และไปทำอย่างอื่นก่อน ไปทำให้จิตมีพลังงาน ไม่อย่างนั้นเราก็มีแต่แพ้ แพ้แล้วก็กลายเป็นซึมเศร้า แพ้แล้วก็มีโรคต่างๆรุมเร้า นี่แหละ ถ้าเราอยากจะช่วยเหลือตัวเองจริงๆ เราจะต้องฝึกแบบนี้ให้ได้ ขอเป็นกำลังใจในการฝึกฝน อบรม จิตใจของทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจและฝึกไปด้วยกันค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ